โอ้ โอ้
เฮ้ย ลูก
มันพ่นขึ้นมาสิ
เดี๋ยว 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 เย็นๆ ฮะ ว่า มี ว่า
หลุดอีกนั่นแล้ว
เสียวะ เสียวะ
โดนหยัง ป๋ายโบนพูดกั๋นเนาะ
ไหนล่ะ เอานี่มันอยาก
เบามาก เบามาก โอ้โห
ฮะ
ปากเนี่ย
ปากครับ เต็มปาก
ปากเนี่ย เต็มปากครับ
เต็มปากครับ เต็มปาก นี่
ผมประสบผลสำเร็จแล้วครับ
ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับพี่เก๋ มาที่นี่แตกแล้วครับ โอ้ ปลาใหม่ ปลาใหม่
ไหน ไหน ไหน
ประสบผลสำเร็จจนได้ครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ เพื่อเป็น
สิริมงคลของบ่อใช่ไหม แตกแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห ไซส์ใหญ่มากนะครับ โลกว่านะครับ โลกว่านะ ฮ่าฮ่า แตกจนได้ครับ